397
397
มันใกล้แล้วว่ะไปอีก10 โลเนาะ
น้องนี่บอก
แทนน้องถึงก็ได้
กว่า ได้เลขเห็นเลขตัวใดน้ำเพลิน
เห็น364จ้ะ
364
แม่น
โอ้เห็นอยู่ไสเนาะ
เห็นอยู่ในกะละมัง
เห็นกะละมังอ๋อเห็นใน
เห็นในอ่าง
ในอ่าง364เนาะ
ค่ะ
ครับ เพิ่น
กะว่าเอาคนท้องมาลูบใช่ไหม
เจ้าแม่
มักตัวไหนเอ่ย
อ๋อนี่เจ้าแม่
มักบ่
เจ้าแม่กำลังสิขอเนี่ย
เออให้เพิ่น
ไม่คนมีลูกเนี่ยเขามีดวง
ใช่เขามีดวง ผัวเฮ็ดโอ้ติ
วันนี้
โอ้
นี่ลากคนท้องมาเลยนะครับ
คนท้องได้ผ้ามูมา
บ่
อ๋อคนท้องพามา
มาอ๋อ
โอ้นะครับ วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะมารอลุ้นกับคนท้องหรือว่าจะลูบไหมเนี่ยจะลูบแป้งหรือว่ายังไงครับ
นี่แหละครับขอเลขจากคนทอง364นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
คนท้องถือเลข
คนทองถือเลขดู
ซื้อกับถือเลข
รูปทองก็ถือเลข
นั่นคนท้อง
บ่
แต่คนท้อง
รูปทอง
นี่
ซื้อกับเห็นเป็นเลข
รูปทองซื้อๆก็ถือเลขแล้ว
นี่
รูปไปก่อนนะเอ้ย
รูปไปด้วย
รูปเมืองไล่
ให้เจ้าเลือกเสือขึ้นมาให้เพิ่นรูปให้ให้เพิ่นรูปให้
ถึงว่าเขา
ของแบบมากค่ะ ปืนรถเห็นนู้นนะคะนุเจ้าขวดขึ้น
เปิดแล้ว เนี่ยเหมือนเลยน่ะ
แต่ยุบแปด
เหมือนพระพุทธรูปจริงๆนะ
กาที่เขาออกกันบ่จำ
นี่โตมากเลยนะครับ น่าจะประมาณ 4 เมตรนะครับ ความสูงของจอมปลวกจะอยู่ที่ 4 เมตรนะฮะ นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะของใครครับ
นี่ครับโอ้จริงด้วยเป็นพระพุทธรูปฝังอยู่เนี่ย
ชัดเจนมากครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพากันมา ในส่วนนี้นะครับ
ก็เป็นพระพุทธรูปที่
เสียน
เขาเป็นเศียรที่ว่าเขาเอามา วางไว้หรืออะไรเนี่ยก็คือ ปลวกนี่ก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นแบบ ขึ้นอยู่นะครับก็เห็นแบบชัดเจน นะครับอยู่ข้างๆนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราจะไม่เห็นผ้าเหลืองนะ
น่าจะมีคนมาคุยหรือเปล่าคุยหา ตรงไหนคะ
แต่เหมือนเป็นรูปฤาษียืนไม้เท้าหันหน้าไปทางนู้น
นี่ดูนะครับ สูงมากสูงแบบ ท่วมหัวท่วมหัว นี่ครับท่วมหัวหลายๆคนนะครับยืน เนี่ยที่มองไกลๆเป็นรูปพระพุทธรูป เมื่อก่อนมันมืด
เอายังปุ๋ยกู แม่ตอบหมอบ
โอ้มีคนมาเหรอ
มาจากทางไหนครับผม
โอ้คนก็มาขอคือกันเหรอ มาขอโชคขอลาภระวังน้ำด้วยครับ มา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 
เขาก็จะมาขอโชคพอดีจังหวะเรามาเจอพอดี อันนี้จะร่างทรง
บ้านนี่นะคะบ้านน้องย่างนี่นะคะเลยบ้านเลยนี่เลยบ้าน
สิมาขอคือกันบ่
จ้า
อ๋อ สิมาขอโชคขอลาภคือกันนะครับ
โชคดีจน น้ำไม่ยาลาบเลยนี่เตรียมอยู่นี่
อ๋อ
093ค่ะ ตะกี้หนูกับหนูก่อนราศีสุปี หนูก่อนทุกราศี
ทุ่ม10 นาที
เคยเห็นไหมครับ
แม่นได้เลขตัวใดน้ำเพิ่น
ไม่บอหรอ
หูว่าได้เลขตัวใดเบอร์หนึ่ง
นี่
3
397
397
มันใกล้แล้วว่ะเอ้ย10 โลเนาะ
ไปแทนน้ำถึงกันนะ
กว่า ได้เลขเห็นเลขตัวใดน้ำเพิ่น
เห็น364จ้ะ
364
แม่น
อ๋อเห็นอยู่ไสเนาะ
เห็นอยู่ในกะละมัง
เห็นกะละมังอ๋อเห็นใน
เห็นในอ่าง
ในอ่าง364เนาะ
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ ขอเลขจากคนทอง364นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
คนทองถือเลข
คนทองถือเลขดู
ซื้อกับถือเลข
รูปทองก็ถือเลข
นั่นคนทอง
บ่
แต่คนทอง
ทอง
นี่
จ้ะ
รูปทองซื้อๆก็ถือเลขแล้ว
นี่
อืม
รูปไปก่อนนะเอ้ย
รูปไปด้วย
รูปเมืองไล่
ให้เจ้าเลือกเสือขึ้นมาให้เพิ่นรูปให้ให้เพิ่นรูปให้
ถึงว่าเขา
เพิ่น
กะว่าเอาคนท้องมาลูบใช่ไหม
เจ้าแม่
มากตัวไหนเอ้ย
อ๋อนี่เจ้าแม่
เดี๋ยวมากบ่
เจ้าแม่กำลังสิขอเนี่ย
เออให้เพิ่น
ไม่คนมีลูกเนี่ยเขามีดวง
ใช่เขามีดวง
อ๋อคนมีลูกจะมีดวงเพราะว่าเขาจะ
เดี๋ยวมาเลี้ยงไปหอยผัวกูเห็นโอ้คักเบิ่ง
ฟันดีหนูสิโทษถามเด้อกันฟันดี
ให้ผัวเห็นโอ้
กันเบิดมือ
เสียผัวเห็นโอ้ติ
วันนี้
โอ้ย
มีลากคนท้องมาเลยนะครับ
คนทองได้ผ้ามูมา
บ่
อ๋อคนท้องพามา
มาอ๋อ
โอ้นะครับ วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะมารอลุ้นกับคนท้องหรือว่าจะลูบไหมเนี่ยจะลูบแป้งหรือว่ายังไงครับหรือจะลูบท้องเจ้าของเนี่ย
แป้งเขาไป
นี่ก็ท้อง
นี่ก็ท้องคือกันบ่นี่
อีควายอีลิง
ท้อง
อีลิง
เงามาโหลดเฮา
เออจากต้องยาวไปทาโลด
64จ้ะ64
เห็นน้ำกันบ่เห็นคือกันบ่
กันเหรอค่ะ
ตัวใดน้อตัวใดน้อ
64นั่นเหรอ
64อ๋อ64ครับ
ที่หลาดด้วยเนาะ
64เด้อ
มั่นใจไหมครับว่า64
เออมันใช่บ่
มั่นใจอยู่เนาะ
จ้า
เลย
มักอยู่64
มักอยู่
ตองวดพุ่นล่ะ
โอ้มักแต่ต้องงวดพุ่นละ
เนี่ยคนท้องว่าอย่างไหนอะ
คนทองก็มัก64
มา64คนท้องว่ามา64
คนท้องมัก64
แม่น
แม่นรูปท้องเจ้าของยัง
ท้องอยู่วันพระค่ะ
เหลือรูปสุวรรณพระ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิโทรบอกดอก
เพิ่นสิรูปสุวรรณพระ
อ๋อรูปทุกวันพระ
เออรูปสุวรรณพระ
โอ้ครับ
เดี๋ยวหนูโทรหาด้วยคุณแม่
หาเด้อครับขอให้ได้โชคได้ลาภกัน
ขออนุญาตศาสตร์นะคะ
เรานั่งล่ำนั่งล่ำ
นี่แหละเราก็ได้นี่แหละ
ถ้าสมมติว่าติดต่อนั่งล่ำก็ได้เนาะ
ได้ค่ะหนูมี
ได้ค่ะ
มีบัตรยา
แต่งหน้าจะสาวทำผมยังได้เบิร์ดค่ะ
แม่หนูก็เปิดร้านไปกินเปิดที่ราศีเดี๋ยวหนูอยากไปอยู่โพธิ์ศรี
เขามีเรื่องเบิ่งร่วมกันอยู่ด้วยค่ะหมอดูบ่
ครับ
ค่ะอยู่โพธิ์ศรีสุวรรณแม่
นี่นะ
จ้าโทรหาหนูแน่แม่หนูอยากมาโพนซ่าอยากมาเปิดโต
เสาร์ที่สอง
เสาร์ที่สองของมิถุนา
แม่นแม่นอุ้ยเดือนเกิดหนูเลย
แต่ว่าพนมไพรน่ะมันจะใหญ่น่าจะวันที่1 มิถุนา
พนมไพรปีที่แล้วหนูก็ไป
เอ้าพนมไพรมันเป็นหลังนู้น
เอาคนทองเอาคนทอง
น้องนี่มันก็จะหมุนเมื่ออีก
ราศีมันหย่อนทางเมื่อเนาะ
สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ฮะรูปแป้งว่าผมเบิ่งน้ำแน่เพื่อได้ผมเบิ่งน้ำเพื่อได้ รูปมองใด
จ้า
มันบ่เรียบนะ
ฮะ
มันบ่เรียบ
มันคุขะ
จ้ะ
หาหมองรูปบ่ได้เนาะมันบ่เรียบ
นี่มันเรียบมันคือมีแต่ฐานมันน่ะฐานปูน
ฐานปูนเพิ่นนั่นล่ะจ้ะเพิ่นหาเบิ่งหม่องฐานปูน
ก็นั่นแหละได้แล้วบ่ต้องไปรูปดอกไปน้ำเงินนั่นแหละ
ได้แล้ว
จ้า
อืม
เงินนั่นแหละ
น่าจะกอดมันเนาะ
จ้า
น่าจะได้มาอีก
เพิ่นสิมาอีก
มาตัวเนาะ
ปกติไม่เห็นตรงนี้
โอ้แป้งเต็มเลยเอามีตุ๊กตาด้วย
แกมันอันนั้น
อ๋อนี่ผมใช้เบิ่งหมองนี่นี่
จะเอามาไว้
เขาเจ้าเอามาไว้แล้วเพิ่นก็เลยหุ่มไง
เสียนพระ
ได้ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็น
นี่มันมีพระอันนี้พระ
แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนเพิ่นจะเอาอันสูตรไทยสูตรหยังมาไว้นี่แหมเพิ่นก็เพิ่นถืออยู่มั้งตอนนั้นบ้านใดเพิ่นถือ3 ตัวตรงเด้ล่ะ
โอ้เพิ่นถืออยู่
เจ้าแม่นค่ะ
เพิ่นถือ3 ตัวตรง
ไทยมาถวายแหม
อ๋อชุดไทยไปใส่ค่ะเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนมันมีต้นไม้อยู่นี่เพิ่นเอามาห่อ
โอ้เพิ่นเท่านี้ก็ตัดเพิ่นตัดต้นไม้มันตัดต้นไม้ออก
น่าจะเยอะนะแล้วก็คงจะเยอะทุกภาค
คนนี่วะ มือใครวะ
ผู้ใดผู้ใดอะไร
ใช่
โอ้เจ้าของตื่นหรือเปล่า
ตื่นมือติ
ไหน
สิรูปอีกบ่
จ้ะ
มันบ่มีหมองรูป
นั่นดิไอ้ดอน
มองนี้มีตำนานอยู่นะคะ
ฮะ
มองนี้มีตำนานอยู่
มีตำนานบ่มีตำนานแบบใด
เจ้าพานเพื่อนเจ้าเห็นอยู่ค่ะ
โอ้เห็นเลื่อยบ่
แม่
โอ้
ยิ่งตอนดึก
ตอนดึก
ขึ้น
ตอนกลางคืนดึกๆย่างย่างย่างผ่านไปผ่านมาจังซี่แม่นบ่
เขานี่หนีเลยค่ะ
ย่างเขาไปเลยครับ
ขอลาภเพิ่นเด้อปู่ย่าตายายเอ้ยเนาะ
อย่าบ่ได้ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อมาขอ
บ่ได้มาลบหลู่หยังเด้
แม่น
มาขอโชคขอลาภนำครับ
ยุคนี้สมัยนี้มันก็หาเงินยาก
แม่
ปู่ย่าเอ้ยมีคนผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกว่ามีคนเขาเห็นนะ
แม่นค่ะ
แต่เป็นอะไรเราไม่รู้
ถ้าเจ้าขี่รถตอนขึ้นนะคะ
บางครั้งก็ต้องบีบแต่ขอทาง
แม่บีบแต่
เห็นบ่ทั้งพุ่นเป็นจังได
แต่คือผ่าน
ๆไปสัมผัสมึง
เห็นบ่ได้ตัวไหน
บ่เห็นไหมคะ
บ่
เห็นคือคนสิให้ตัวเดียวเนาะ
ให้ตัวเดียวนั่นบ่
ตัวเดียวกันเนี่ยเนาะ
ครับ
สงสัยเพิ่นสิให้ตัวเดียวกัน
ตัวหยังก็9 964มันบ่
ที่นั่นที่เห็นอยู่ในอัน
เขาก็ว่าคนแก่
ในกะละมังเลยค่ะ
เห็นในกะละมังอีหยัง
เออ264ล่ะ469แล้วก็อยู่ในทูบน่ะก็
อายุเยอะเลยแหละ
อยู่ในทูบน่ะเห็นโต
ขอลาภปู่เด้อ
7อีหยังก็
ขอโชคขอลาภ
763บ่
ให้เที่ยวก่อน
อยู่ใน
เนาะโชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมันหมานน้ำกันครับผม ครับครับครับ